วันนี้นะคะกิ๊กจะมาปล่อยโปรโละล้างสต็อกนะคะลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เป็นรถ PPV นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคันไหนบ้าง เดี๋ยวมารับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่คันแรกนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที นะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็นตัวขับ สี่ จากราคาปกตินะคะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่วันนี้เหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีอะไรดีบ้าง คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี Turbo Intercooler นะคะ และมาพร้อมกับกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ และที่สำคัญยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ห้า สปีดอีก แล้วก็ยังขับเคลื่อน สี่ ล้ออีกนะคะ ซึ่งคันนี้มีมาครบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจอพวงมาลัย multifunction หรือ Paddle Shift นะคะ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็มาเป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาคันที่สองนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Ford Everest นะคะ เป็นตัว สองจุดสอง Titanium Plus นะคะ คันนี้นะคะจากราคาปกติอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เหลือเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วน้องน่าซื้อยังไงนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแปะนะคะ รูปรูปคลิปที่เคยรีวิวไว้นะคะ ลูกค้าก็สามารถไปดูปกคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราได้มีการทำรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวน่าซื้อยังไงนะคะ ก็จิ้มไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวไปต่อในคันที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ มาคันที่สามกันต่อนะคะ ก็จะเป็น Pajero กันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว สองจุดห้า จี ที นะคะ เป็นตัวขับสี่เหมือนกัน แต่ว่าจะได้เป็นสีน้ำตาลไปนะคะ และคันนี้นะคะ ก็ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาบอกราคารถกันก่อนนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาโละล้างสต็อกของเรานะคะ ก็จะเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่รู้สึกว่าไหวกับงบประมาณนี้นะคะ กิ๊กก็ไม่อยากให้พลาดโปรนี้นะคะสำหรับโปรโละล้างสต็อกของเรานะคะ เพราะว่าเรทผ่อนนะคะก็จะน้อยลงด้วย และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าก็ได้เป็นตัวขับสี่ไป แล้วก็ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ขับสี่เหมือนกัน ก็เอาไอ้คันสีบรอนซ์ตัวแรกก็ได้นะคะ แต่ว่าสีบรอนซ์เนี่ยปีมันจะใหม่กว่า ราคามันก็เลยสูงกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเป็น Fortuner กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ก็จะมาต่อในคันนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็น Fortuner นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V Navi นะคะ ขับสี่นะคะ แล้วลูกค้าก็จะได้เป็นสีขาวด้วยจากคันนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่ามาจากโปรนี้นะคะ เหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และสำหรับคันนี้เราก็ได้ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถไปรับชมได้เลยนะคะ ว่าน้องคันนี้น่าซื้อยังไงนะคะ บอกเลยนะคะว่าโปรนี้นะคะ ถูกสุดในเว็บแล้วก็ถูกสุดในลาดหลุมแก้วแน่นอน เรามั่นใจเลยถ้าลูกค้าชอบรถ PPV อยู่แล้วนะคะ แนะนำว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ มาต่ออีกคันนึงกันบ้างดีกว่านะคะ มีสีขาวแล้วเราก็มีสีดำนะคะ คันนี้นะคะก็ขับสี่เหมือนกันตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V นะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคาปกตินะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ลดราคาแล้วนะคะ จากโปรนี้โละล้างสต็อกนะคะ ก็เหลือเพียงนะคะ ห้าแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดมาเยอะมากๆนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ และคันนี้นะคะก็อีกเช่นเคยเราทำรีวิวไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีรายละเอียดบอกทุกอย่างนะคะ ว่าคันนี้สภาพเป็นยังไง มีชนไหมหรืออะไรยังไงทำสีอะไรยังไงมาบ้างนะคะ สามารถรับชมที่รีวิวได้เลยนะคะ แต่ว่าเรารับประกันเลยว่าที่เต็นท์เรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อๆไปกันเลยดีกว่านะคะ มาเป็นปาเจโร่กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวใครว่ามีสีน้ำตาลสีบอลแล้วสีขาวมีไหมสีขาวเราก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว สองจุดห้า จี ที โฟร์ Wheel เหมือนกันนะคะ ขับสี่เหมือนกันเลยจากราคาน้องคันนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าโลล้างสต็อกนะคะ เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สำหรับปาเจโร่คันนี้นะคะ มีการ remap มาแล้วนะคะ แต่ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีรับประกันให้ลูกค้าถึง สอง ปีหรือ สองหมื่น โลนะคะ และคันนี้นะคะ ก็ได้ทำรีวิวไปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจิ้มไปดูได้เลยว่า remap ของน้องนะคะ สภาพน้องเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมที่รีวิวเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ได้เลยนะคะ detail ละเอียดยิบนะคะ ไปดูได้เลย มาต่อมาดูในส่วนของ Fortuner กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ ที่เรา present ไปเมื่อกี้จะเป็นขับสี่เนาะแต่คันนี้นะคะจะเป็นขับสองนะคะ แต่ว่าเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ตัว Navi เหมือนกันนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่อยากได้ราคาเบาๆนะคะ และอยากได้ Fortuner แบบแค่ขับสองนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยได้สีขาวเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้ราคาลดเหมือนกันนะคะ หากสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีขึ้นตลอดนะคะ เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ มาโละล้างสต็อกคันสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ เห็นเป็นพวกพี่ๆรุ่นพี่ๆกันกว้างๆแล้วใช่ไหมคะ มาดูคันนี้บ้างดีกว่านะคะ ลูกค้าก็ถามหาเยอะมากนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Honda Freed หนึ่งจุดห้า อี นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ สี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และลูกค้าก็ได้เป็น Honda Freed ไปด้วยนะคะ แต่ว่านี่คือสภาพรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่ากระจกเพิ่งติดใหม่นะคะ แต่ว่าเรารับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเช่นกันค่ะ ก็ทั้งหมดที่เราโลล้างสต็อกมานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ก็ถ้าหากลูกค้าสนใจโปรโลล้างสต็อกของเรานะคะ ที่เรามีให้เลือกมากมายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ก็ถ้าหากสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ